ค่ะ เรามาสร้างคำสั่งหรือเขียนสคริปต์ให้กับตัวละครโดยให้ปลาใหญ่กินปลาเล็กโดยใช้ชุดคำสั่งสัมผัสกันนะคะ โดยตัวละครแรกนะคะ เราจะสร้างเป็นปลาฉลามนะคะ ให้นำเข้าปลาฉลามขึ้นมาเลย ในลักษณะอ่าตัวหนึ่งแล้วนำเข้าปลาตัวเล็ก ขึ้นมานะคะ เพื่อให้ ปลาใหญ่กินปลาเล็กนะคะ แล้วก็คลิกให้มันเล็กลง หลังจากนั้นเราจะเขียนสคริปต์ให้กับปลาตัวเล็กนะคะ ถ้าปลาตัวเล็กสัมผัสปลาฉลามให้มันหายไปนะคะ เรามาเริ่มเขียนสคริปต์กันเลย เราตอนแรกเราเมื่อธงเขียวถูกคลิก เราจะต้องเอามาวาง ทุก ในทุกสคริปต์ก่อนเสมอนะคะ เมื่อธงเขียวถูกคลิก อ่ะแล้วเราจะให้มันเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ เราก็เอาคำสั่งวนซ้ำตลอดมาใส่ เคลื่อนที่ สิบเก้า ถ้าชนขอบให้สะท้อนกลับนะคะ หลังจากนั้น มันก็จะเคลื่อนที่แล้วใช่ไหมคะอ่ะตอนนี้ก็ให้ตั้งค่าปรับเหมือนคลิปก่อนๆเลยนะคะ อ่ะอาจจะให้มันเคลื่อนที่ช้าลงนะคะ แล้วถ้า มันไปชนปลาฉลามอ่ะซึ่งตอนแรก ซึ่งเรายังไม่เขียนสคริปต์ให้กับปลาฉลามนะคะ ถ้าอ่ะเราจะไปที่ แถบควบคุมนะคะ เราจะเอาคำสั่งถ้านะคะ ก็คือเงื่อนไขถ้า ถ้าแล้วก็จะมีหกเหลี่ยมใช่ไหมคะ เราก็จะเอา ไปที่แถบกำลังรับรู้นะคะ แล้วก็เอาคำสั่ง บล็อกสัมผัสมาใส่นะคะ ที่บล็อกตรงนี้เลย ถ้าสัมผัส ตัวละครหนึ่งก็คือปลาฉลามนั่นเองนะคะ ถ้าคุณอยากสังเกตได้ง่ายๆก็คือให้ไปเปลี่ยนชื่อปลาฉลามนะคะ เป็น ฉลาม เราก็จะสังเกตเห็นได้ง่ายนะคะ ถ้าสัมผัส ฉลามให้ตัวละครตัวเล็กทำยังไงต่อคะ หายไปนะคะ เราก็จะไปที่รูปร่างแล้วก็ไปที่บล็อก ซ่อน ลากบล็อกซ่อนมานะคะ หลังจากนั้นเราจะให้มันแสดงในภายหลังอีกครั้งนะคะ เราก็จะเอาคำสั่งรอหนึ่งวินาทีมาต่อ แล้วก็ไปที่รูปร่างเอาบล็อกแสดงมาต่อนะคะ อ่ะ ถ้าสัมผัสปลาฉลาม ให้มันเคลื่อนที่นะคะ ถ้าสัมผัสปลาฉลามให้มันซ่อนรอหนึ่งวิให้มันแสดง คราวนี้รอหนึ่งวิมันก็จะแสดง แล้วคราวนี้มันจะสัมผัสต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ มันก็จะแวบๆหายไปเรื่อยๆ แล้วเราก็มาเขียนสคริปต์ให้กับปลาฉลามกันนะคะ เพื่อให้ปลาฉลามมีการเคลื่อนที่นะคะ โดยไปที่ควบคุม เมื่อธงเขียวถูกคลิก วนซ้ำตลอด เคลื่อนที่ สิบเก้า ถ้าชนขอบให้สะท้อนกลับนะคะ อย่าลืม อ่า แล้วก็ให้มันเคลื่อนที่ อ่า ตอนนี้ได้แล้ว แล้วคราวนี้ปลาตัวเล็กมันหายไปนะคะ ให้คลิกขวาแสดง คราวนี้มันหายไปอีกแล้ว บางทีเนี่ยมันจะไม่กลับมานะคะ ให้คุณไปที่บล็อกควบคุม อ่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไปที่บล็อกรูปร่างนะคะ กลุ่มบล็อกรูปร่าง แล้วเอาบล็อกแสดงมาใส่ เมื่อธงเขียวถูกคลิกทุกครั้ง มันก็จะแสดงปรากฏขึ้นมาทุกครั้งนะคะ อ่ะ ลอง อืม อ่ะ แล้วคราวนี้เราก็ใส่ฉากเลย นำเข้าฉากนะคะ ให้สวยงาม อ่า ตอนนี้นะคะก็เป็นอันเสร็จนะคะ โดยการเขียนคำสั่ง โดยการใช้บล็อกสัมผัสนะคะ